รู้สึกบอทบอทบอทไม่ค่อยมีแล้วปะ
เออเขาทำ
ไม่มีไม่มีเกมยังไม่มีบอท
ไม่มีไม่มี
อันนี้กดแรงเหรอหรืออะไรอะ
เขาจะ ทั่วไปสิเฮีย
<laughs>
สู้สมรภูมิเอาตัว
ใช่เหรอ
เออ
รอด สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ยทำไมกูอยู่นอกยานกับมึงวะไก่โจ
ธรรมดา
ฮัลโหลน้องชาย
เย้ก็อยู่นอกยานว่ะเย้ก็เฟี้ยว
มันเฮียอย่างงี้ไว้ก็
กูเจอกูเจอบ้านเนี่ยหมื่นกว่าไอ้เหี้ย
โอ้โหเก็บของยังไว
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแม่งโหดจัดไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้สวนกูอะ
เจ้าควาย ควายมันตัวเล็กขนาดนี้เลยเหรอบ้านมึงอะ
ลูกควายไง
ลูกควายก็ตัวใหญ่กว่าไอ้เหี้ย
ยิงรถดิยิงรถแม่งดิไอ้เหี้ย
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เออ
รู้สึกเลือดไม่ได้ดั่งใจว่ะ
เลย
สวยงาม
หน้าผมเจ็บมาก
อู้ ล่วงล่วงล่วง
ว่าเดี๋ยวกูได้ทุบเมาส์อีกรอบหนึ่งอะวันเนี้ยกูดูหลังก็ทางแล้วไอ้เหี้ย
เอาให้แตกเอาให้แตก เอาให้แตกเพื่อนเอาหน่อยเอา
เออไอ้เหี้ยสองวันสองเมาส์แม่งเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยซื้อใหม่ไปดิเหี้ยโทรศัพท์ก็ทำมาแล้วมันเหี้ยอะไรกับเมาส์อ่ะ
เอา โดนอะไรอ่ะ
ก็โดนยิงดิไอ้โง่
เอา
อ่ามันไม่ชุบละกัน
เวอร์
เหี้ย
โอ้โหชุบด้วยความสงสารไอ้เหี้ยดูดิ
ประเทศด้วยแหละ
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนี่มันไม่จบไปสิ้นเลยนะไอ้เหี้ย ตั้งแต่มาปวดห้องแล้วไอ้สัตว์
แรงจัดแรงจัด คือไม่คิดว่าไอ้ทศจะพูดคำนี้ออกมา
ไม่คิดเลยไม่เคยคิดเลยว่าจะออกจากปากมัน
โดนยิงพิกรรมตายแล้ว
จริงๆมึงไม่ต้องอดอาหารกันนะมึงเดินสักสิบรอบอะขึ้นลงอะบ้านมึงอะ
คือแต่ก่อนกูวิ่งลงมันเป็นเรื่องปกติเลยพอวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าบ้านเราเหนื่อยกูแค่กูแค่ลงไปเอาข้าวคือวันนั้นไอ้เหี้ยจัดเลยกูขึ้นมาบนห้องเปิดคอมกำลัง stream ไอ้สัตว์ลืมแว่นไปข้างล่าง ลงไปเอาแว่นขึ้นมาไอ้สัตว์ลืมมาไว้ข้างล่างลงขึ้นไปกูแทบตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือแบบชันจัดชันไม่เท่าไหร่เหี้ยกี่ชั้นก็ไม่รู้
สัตว์เดินเยอะ
บ้านมันกี่ชั้นนะสามเหรอ
สี่
รอบแบบชั้นสุดท้ายอ่ะบ้านแชมป์ห้องไอ้แชมป์อ่ะ เกือบตายเหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ก็เงียบๆได้บ้างกูไม่ได้ยินเสียงเลย
เออ
ภาระอีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องมานั่งชุบแม่ง
ดูดิ
อะไรเหี้ยอะไรพูดเหี้ยไม่ได้ยินเสียงเลย
โอ้ เอา community ครับ
เออก็เออก็ต้องคุยพูดคุยดิ
เออ
เหี้ยเกม
เออดู
มึงจะนั่งเล่นเงียบๆหรอ
โอ้ ราชา
เอาเหี้ย เชี่ยกูจะตาย
เอ้ยเอ้ย
กูจะตาย
มันมีเหรียญนั้นเนี่ย
กูกำลังจะตาย
ยังไม่ทันเขาดาวเขาก็ไปซะแล้วเอ้ย โอ้ยเหี้ยส่งทีมว่ะแต่ละคน
โอ้ยเหี้ยหมด
เหี้ยจริงๆไอ้ควาย
เดี๋ยวเอามาจากไหนอะไอ้ที่ถืออะ
นี่กูเองกูลงไปชุบเอง
ไอ้ที่ถือเอามาจากไหนอะอืม
โอ้เขาเปิดกันตั้งนานละนวดแป้ง
จำไม่ได้แล้วคือใส่เอาง่ายๆก็คือใส่ใส่ไว้อะแหละเหลือสิบคน สัตว์ เอ็ม เจ็ดเก้า ไม่มีลูก
มึงไม่ไปส่งกูดิมีเหรียญอีกตั้ง หลายพันเหรียญเลย
คอยดู
เฮ้ยมึงเล่นมึงอย่าปอดได้ป่าวะกูขอร้องเถอะ
ไม่ได้ปอดไอ้เหี้ยกูต้องตั้งป้อมกูตั้งป้อมยิงมันนะเนี่ยมึงรู้เปล่า
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครอยู่ในวงเลยไอ้เหี้ย
อ้าว นั่งอยู่ไหนกันอ่ะ
ดูดิ ด้านซ้าย
เป็นเหี้ยอะไร
โง่จัด
ทำไมเมื่อกี้ไม่เจอวะ
โอ้มันโน โอ้มันเต้นยอเย้ยมึงใหญ่ไอ้เหี้ย
เหี้ยด่าพ่อไอ้แชมป์เลยสัส
สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo ที วี นะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.